มันน่ะมันจะห่วงแล้วก็แบบสมมติถ้าตีพี่อย่างเงี้ยไม่ได้
เหรอจะแบบ ขู่ๆอ่ะ
โอ๊ยเจ็บ
อุ้ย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 ไม่ได้นะไม่ได้นะ เออเฮ้ยเฮ้ยเอาละ
โอ๊ยเจ็บ
ห่วงนะฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม สักพักโดนสวบมือ
โอ๊ยเจ็บ
<laughs> อุ้ยนางรู้นะนางรู้นะนางฉลาดนะ
ตีตี ตี
ทำไม่ได้นะทำไม่ได้นะ อย่าอย่าทำแม่ฉันนะ
แม่ตายแล้วก่อนจะมาช่วยอ่ะ
เกียวเอามรดกไปเลยจริงค่ะ
เขียวแม่เจ็บนะแม่เจ็บนอนเนี่ย เขียวแม่เจ็บปาก
เกียวใช่เกียวอยากกินพะโล้ <laughs> โอ้ไม่ สวบเลยดูหน้าเกียวดิ น้องน้องจะจำอ๋อ อ๋อก็คือน้องจะจำ ให้อะไรนะให้พี่ฟ้าแนะนำชื่อตัวเองหน่อยค่ะเป็นเสียงการ์ตูน <laughs> สภาพ